โยม เมื่อเราสำเร็จก็ยังมีคนอิจฉา ล้มเหลวก็ยังถูกเหยียดหยาม ตอนรุ่งเรืองก็มีแต่คนแห่เข้ามาหา ตอนตกต่ำก็ถูกซ้ำเติม มีเงินก็กลายเป็นปรัชญา ไม่มีเงินพูดปรัชญาก็โดนหาว่าปัญญาอ่อนนะ รู้ผิดรู้ถูก รู้ดีรู้ชั่ว แต่ไม่รู้ตัวก็คงไม่มีประโยชน์อะไร อยู่ หากเราไม่อาจจะหลับไหลในยามราตรีนี้ ใคร่ครวญให้ดีว่ายังมีคนที่ไร้แม้ที่จะซุกหัวนอนนะ หากเราเนี่ยอยู่ในรถบนถนนสายที่มันติดขัด ขยับไม่ได้ ไปได้ทีละนิดทีละหน่อย ก็ยังมีคนอีกมากมาย ที่ไม่เคยมีโอกาสแม้จะนั่งในรถคนอยู่ หากวันนี้มีงานที่มันกวนใจญาติโยมมากเลย คิดเสียว่ายังไม่ลำบากเท่าคนที่ตกงานนานกว่า สามสี่ เดือนคนโยม อย่าเมื่อความสัมพันธ์สะบั้นลง อย่าเพิ่งปลงละคนโยม เพราะยังดีกว่าผู้ที่ไม่เคยรู้จักกับความรักเลย อย่าอาวรณ์ตอนสุดสัปดาห์ที่จะผ่านพ้น จงคิดถึงคนที่หาเช้ากินค่ำไม่มีวันพักคนโยม เพียงเพื่อจักยังชีพตัวเอง แม้ต้องเดินเสียไกลลิบ เพื่อขอความช่วยเหลือยามที่รถเราเสีย ใครนึกถึงคนที่ป่วยเป็นอัมพาตคนโยม ที่อยากจะอาสาเดินแทน หากส่องกระจกเพราะว่าผมมันงอกขึ้นเพิ่มมาอีกเส้นสองเส้น หรือว่าหย่อมสองหย่อม คิดเสียว่า